รู้สึกสนุกครับตอนที่ได้ร้องโน้ต และตอนที่เป่าเพลงแรกจนถึงเพลงสุดท้าย ก็รู้สึกสนุกมากแล้วก็มีความสุขครับ
ภูมิใจ สนุก ที่ตนเองทำได้
รู้สึกรู้เรื่องวิชาดนตรีมากขึ้นเลยล่ะครับ
ช่วงที่หนูมีความสุขกับการเรียนที่สุดก็คือช่วงที่หนูได้เป่าขลุ่ยให้คุณครูฟังแล้วก็เพื่อนๆ
ตอนที่เป่าขลุ่ยผมมีความสุขที่สุดครับ
ก็ตรงที่ฝึกฝนบ่อยๆครับผมฝึกฝนแล้วก็มาเป่าดูพอผมเป่าได้เสร็จปุ๊บนั่นแหละคือสิ่งที่ผมมีความสุขครับ
ข้าวสาร สองท่านน้ำข้าวเปลือก เลือกท้องใบลา เก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน คนข้าวใส่จาน ผักข้างหลังไว้
เพราะว่าพ่อช่วยซ้อมค่ะ
การฝึกซ้อมทุกวันบ่อยๆครับ แล้วก็ช่วงแรกๆที่หนูเป่าไม่ได้หนูก็ ฝึกซ้อมครับเคล็ดลับ
การฝึกฝนหาจุดที่ต้องปรับปรุงร่วมกับการ ฟังคำแนะนำจากคุณครู
ตอนที่หนูเป่าได้เพราะว่าหนูซ้อม แล้วก็ดูคลิปวิดีโอเยอะๆ ตอนที่หนูร้องโน้ตไม่ได้หนูก็ฟังที่ครูร้องเสร็จแล้วก็เอามาร้องตาม พอร้องตามเสร็จแล้วหนูก็เป่าขลุ่ย ได้พอเป่าได้แล้วก็ ไปซ้อมกับครูในคลิปค่ะ เสร็จแล้วก็กลับมาซ้อม กับตัวเองค่ะ
เราก็ต้องฝึกพัฒนาตัวเราไปเรื่อยๆครับ
ก็ฝึกสมาธิฝึกสติแล้วก็การฝึกลมหายใจ
เราต้องอดทน มากๆ แล้วเราก็จะทำสำเร็จ ถ้าเราไม่อดทนหรือฝึกฝนมันก็จะทำไม่ได้
การเรียนวิชาดนตรีไทยสามารถนำไปปรับใช้ได้กับทุกอย่าง <laughs> คือต้องอดทนฝึกฝนทำงานอย่างมีความสุข ขอบคุณคุณครูวาด กับคุณครูเอกที่ ช่วยให้คำแนะนำในการ เรียนวิชาดนตรีไทยครับ